นางจึงได้แต่ทำใจ แล้วขอถวายอนุโมทนาด้วยปิยบุตรทานบารมี เมื่อพระอินทร์ได้ล่วงรู้ว่าพระเวสสันดรบริจาคบุตรทั้งสองให้เป็นทานกับชูชก จนเกิดฟ้าดินสะเทือนเลื่อนลั่นกัมปนาท พระองค์จึงคิดว่าหากแม้นมีชายใดมาขอพระนางมัทรีไปอีก พระเวสสันดรคงไม่ปฏิเสธที่จะบำเพ็ญทานบารเมศมหาภริยาบริจาค ซึ่งนั่นอาจจะทำให้พระเวสสันดรต้องทนทุกข์ลำบากอยู่เพียงพระองค์เดียว เมื่อคิดได้ดังนั้น องค์อินทร์จึงแปลงเป็นพราหมณ์ชรา เดินตรงเข้ามาที่อาสมของพระเวสสันดร แล้วทูลขอพระนางมัทรีไปเป็นมิ่งขวัญ และก็เป็นดั่งคาด นางจึงได้แต่ทำใจ แล้วขอถวายอนุโมทนาด้วยปิยบุตรทานบารมี เมื่อพระอินทร์ได้ล่วงรู้ว่าพระเวสสันดรบริจาคบุตรทั้งสองให้เป็นทานกับชูชก จนเกิดฟ้าดินสะเทือนเลื่อนลั่นกัมปนาท พระองค์จึงคิดว่าหากแม้นมีชายใดมาขอพระนางมัทรีไปอีก พระเวสสันดรคงไม่ปฏิเสธที่จะบำเพ็ญทานบารเมศมหาภริยาบริจาค ซึ่งนั่นอาจจะทำให้พระเวสสันดรต้องทนทุกข์ลำบากอยู่เพียงพระองค์เดียว เมื่อคิดได้ดังนั้น องค์อินทร์จึงแปลงเป็นพราหมณ์ชรา เดินตรงเข้ามาที่อาสมของพระเวสสันดร แล้วทูลขอพระนางมัทรีไปเป็นมิ่งขวัญ และก็เป็นดั่งคาด